เพื่อนๆ วันนี้เราได้ยินเสียงอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวยายปูจะไปดูนะคะ วันนี้มันมีอะไรบ้าง เราเตรียมไฟฉายมาอีกเหมือนเดิมนะเพื่อน เสียงวัว เสียงเหมือนเสียงวัวเลยเพื่อน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว มันได้ยินเสียง เอาวัว เพื่อนๆ วัว ไม่ได้เอาวัวไปเหรอ เพื่อนๆ เห็นไหม นี่ค่ะ วัว นี่ค่ะ เป็นวัวนะคะ คุณลูกเอาไฟฉายอันใหญ่มาสิ เอาไฟฉายอันใหญ่มา เอาไปไหนแล้วอะ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ เป็นวัวนะคะ เนี่ย นี่นี่นี่ เห็นไหม เพื่อนเห็นปะน่ะ วัว เป็นวัว เราก็ว่า เอ้า ได้ยินเสียงเห็นไหม นู่นน่ะ คือมันทำให้เราระแวงไงคะ ตัวเอง เอ้า ทำไมแล้วเขาก็ทำไมไม่เอาวัวไปอ่ะ เดี๋ยวยายปูจะส่องให้ดูนะคะ เดี๋ยวยายปูจะส่อง เนี่ย เพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย ตกลงเป็นวัวนะคะ นู่นน่ะ นู่น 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 นู่นอีกตัวหนึ่ง อยู่ตั้งหลายตัว พี่น้อง เพื่อนน่ะ ตกลงมันเป็นวัวค่ะ โอ้ ป๊าด พี่น้อง ข้อยก็ตกใจเนาะ มันเป็นวัวเด้อค่ะเด้อ ตกลงมันเป็นวัวนะคะเพื่อน เดี๋ยวยายปูลงไปก่อน เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆ เสียงมันทำให้เราระแวง เพื่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ลงยาก โอ้ย มดแดง มดแดงกะกัดข่อยบัดนี้พี่น้อง ตกลงมันเป็นเสียงวัวนะคะเพื่อน อยู่ด้านหลัง โอ้ ใครจะไปรู้เพื่อน นี่ปูก็ตกใจได้ยินเสียงอ่ะ ก็นึกว่าอะไร โอ้ย มดแดง โอ้ย เห็นไหมเพื่อนๆ ต้องพิสูจน์กันให้มันรู้อะว่ามันเป็นอะไร โอเคค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตกลงเป็นวัวนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกัน ขอบคุณนะคะ